สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ พบกับพวกเราอีกแล้วค่ะ TradeRider ในคลิปนี้นะคะแอดจะมาเทรดกับโบรกเกอร์ EBC ให้ทุกคนดูกันค่ะ เพราะหลังจากที่แอดนะคะได้ทำการเปิดบัญชี แล้วก็ฝากเงินเข้าไปแล้วเนี่ย 1,000 ดอลลาร์ เดี๋ยวแอดจะมาดูว่าการส่งคำสั่งของเขารวดเร็วหรือเปล่า มี delay ไหม ให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มี MT4 MT5 เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บ EBC เลยนะคะ ก็ไปที่เมนูเทรดนะคะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด MT ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยเลือกเลยค่ะว่าเราจะเทรดผ่าน MT4 หรือ MT5 แอดก็จะเทรดใน MT5 บน Windows นั่นเองนะคะแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยค่ะพอเราติดตั้ง MT5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการล็อกอินเข้าสู่บัญชีเทรดของเราได้เลยค่ะซึ่งตอนแรกนะคะก็ให้ทำการเลือกโบรกเกอร์ ถ้าเราโหลด MT5 บนเว็บ EBC เนี่ยก็จะโชว์โบรกเกอร์ EBC ให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็เลือก Connect with an Existing Trading Account ค่ะ เสร็จแล้วก็กรอกเลขบัญชีเทรด แล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้ตอนเปิดบัญชี เสร็จแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์บัญชีของเราค่ะ จากนั้นก็คลิก Finish ได้เลย ซึ่งคู่ที่แอดจะมาทดลองเทรดนะคะ ก็คือคู่ทองคำหรือว่า XAU USD นั่นเองนะคะ โดยเราเนี่ยจะมาดูค่า spread กันก่อนเลยค่ะ ว่าวิ่งจริงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเท่าที่แอดดูนะคะ ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 22 ก็ถือว่าน้อยพอสมควรเลยนะคะ อยู่ในระดับที่รับได้ โอเค เดี๋ยวเรามากดส่งคำสั่งกันดีกว่านะคะ ว่ามี delay ไหม ส่งคำสั่งเร็วหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการกดเปิดปิดออเดอร์ไปจำนวน 5 ครั้งเลยทั้ง buy ทั้ง sell นะคะ สลับกันไป ผลสรุปก็คือแอดก็จะมาบอก 2 เรื่องหลักๆละกันนะคะ อันดับแรกก็คือเรื่องความเสถียรเวลาเรากดเปิดปิดออเดอร์เนี่ย กดได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ไหลลื่นแล้วก็ไม่มีสะดุดปกติเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีออเดอร์ค้างหรือว่าโหลดนานๆ เวลากดเปิดปิดรัวๆก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของความ delay เนี่ยอาจจะมีบ้างเป็นบางจังหวะนะคะ ในช่วงที่ราคาวิ่งปกติเนี่ยก็เปิดปิดแบบไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าเวลาที่มันมี volume เยอะๆ หรือว่าวิ่งแรงๆ ก็อาจจะมี delay เล็กๆ น้อยๆนะคะ ไม่เกินเสี้ยววิค่ะ แต่บางจังหวะจุดเข้าเนี่ยก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากพอรับได้นะคะ เพราะว่าก็เข้าใจด้วยว่าช่วงนั้นเนี่ยตลาดอาจจะผันผวน ซึ่ง delay ประมาณนี้แอดคิดว่ามันกำลังดีนะคะ ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วถ้าทุกคนนะคะเปิดบัญชีฝากเงินแล้วก็เทรดกับ EBC แล้วเจอแบบแอดหรือเปล่าหรือว่า delay มากกว่าแอดไหมนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอดจะมาทำการถอนเงินให้ดูกันค่ะว่าจะรวดเร็วไหม ซึ่งแอดจะถอนเงินครั้งแรกนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยโบรกเกอร์ที่แอดเคยเทรดมาเวลาถอนเงินครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะช้า นิดหน่อยนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณนี้ แต่ว่าเราจะมาดูโบรกเกอร์ EBC กันค่ะว่าเขาเนี่ยจะทำการถอนเงินเร็วไหมในครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทาง TradeRider ค่ะ